ไผ
มันเฮ็ด
มึงเอ็ด
อีน้อยน่ะเฮ็ดน่ะ
อีแสงเอ็ด
ไผถือไผถือมีดมา
อีแสง
เฮา
มึงถือมาหยัง
มามามาลอง
เด้
มามานี่
เฮ็ดหยัง
ไม่กูลอง ลองมึง นี่ไปสิฮะ นี่ฮะนี่
อีน้อย
ฮะ ยังไม่มีเมียกูจะตื่น
เป็นอีหยัง
ไอ้กูนอน
ไอ้มึงหูหนวกนี่
โอ้กูลืม <laughs> ยัง
นี่ กูไปซื้อมาใหม่นะบ่เข้าบ่ห้ายัง
โอ้ยมันยังมันจะบอกเข้า
บ่เข้าคันปาดกี่กับบ่เข้า
ปัดหน่อยก็บอกเข้าสิวะ
เออ
โอ้ยมันก็บอกโพดหลาย
อีหลีมึงลองไหม
มิดไม่มันก็เข้าบนหันละ
มันบ่เข้าปานนั้นว่าเกรดพรีเมียมมีหยังยังดีนะ
เอาอุ้ย
โว้ย
เนี่ยมันก็ยังเข้าอยู่ดีเด้เด้
โอ้ย
มันบ่เข้าคันเฮ็ดจังซี่กูก็บ่เข้านะ
โอ้ยว่าแห้งรู้หลับโอ้ย
โอ้ยมึงก็มึงฟันบ่เป็นแสง
ฟันจังไดกูฟันจังไดก็บ่เข้า
มึงลองเฮ็ดเบิ่งมึงลองเฮ็ดเบิ่ง
กูฟันไหมนะบ่เข้านะ นี่มันบ่เข้า
เอ้ามันเป็นอีหยังนี่ มึงซื้ออันใดนี่
หันใกล้ๆนี่แหละ
เอ้ามึงฟันบ่เป็นติบอกดิกูแจออกก็ยังได้
มันฟันบ่เข้า น้ำไม้น้อยพอดว่าเนาะ
มันเป็นน้ำไม้หรือเป็นน้ำพานี่
จังว่ามันเป็นน้ำพระ พามันบ่เข้า
เอ๊ะมันก็เข้าอยู่ดีๆสินะ
มาลองกูเฮ็ดมึงดู อามดู นี่มันบ่เข้า
อุ้
มันบ่ตะลื่นน่ะ
ย มันบ่ตะลื่นว่าซั่น
อืม
นี่กูเฮ็ดจังซี่ก็ได้ดิเด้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 
โอ้กูกูฟันก็บ่เข้า
นี่
ลองดู นี่โอ้ยมันกูสูนได้จังไดก็บ่เข้า หากซื้อมาใหม่ๆนะ
โอ้ย มานี่ดูกูจะลองให้มึงมึงดู
โอ้ย
เด้มันก็ยังเข้านี่เด้สนะ
โอ้ย
เนาะ
ช่วยเฮ็ดหยัง
ฮะ
ฮะ
ช่วยเฮ็ดหยัง
เอาแต่เป็นนี่ยัง
เอาจะเป็นหยัง
สุมาตัดสายเปียกูเฮ็ดหยัง
เอาไผ่ตัดอีแสง
ฮะ
อีแสงมึงตัดมันบ่
สุเป็นบ้าตี
บ่บ่ได้ตัด
โอ้ยไอ้กูนอนยุงไปตัดให้อย่างอีแสง
กูกำลังหลับกำลังนอนแม่
ลองลองพระ
เออ
มาลองอย่างอยู่นี่ไปลองอื่นก็ได้ตัว
โอ
มันบ่เข้า
้
อีห่ามึงตกลงนี่หัวกูต่ำกับนี่กูสิเป็นหยังเอา
อันเด้ จุดไอ้กูก็เป็นอัมพาตมึงไปเฮ็ดโลโลเลเลอีแสง
มึงน่ะเป็นคนน่ะ
กูบ่ได้เฮ็ด
กูตัดบางอื่นบ่ได้ติดเสือกทั้งหลายน่ะสุมาตัดหยังสายเปกูบัดเนี่ย
เออ
ลองเบิ่งว่ามันจะเข้าบ่
ร้องก็ไปร้องหม่องอื่นกูกำลังหลับกำลังนอนสุเข้าใจไหมฮะ
นั่นแหละมันต้องบอกหัวความอีแสงนะ
มันมันมันเฮ็ด
มึงอะน่ะ
โอ้ย
มันเฮ็ด
อีแสงเฮ็ด
ไผ
มันเฮ็ด
มึงเฮ็ด
อีน้อยน่ะเฮ็ดน่ะ
อีแสงเฮ็ด
ไผถือไผถือมีดมา
อีแสง
เฮา
มึงถือมาหยัง
มามามาลอง
เด้
มามานี่
เฮ็ดหยัง
ไม่กูลอง ลองมึง นี่ไปสิฮะ นี่ฮะนี่ เฮ้ยซุ่มผีปอบ กวนกูยามได้หลับยามนอนมันตัดหยังมันตัดพี่บ้าพี่บอยังสูกระดอกกระเดียแท้จะไปเล่นทางอื่นก็บ่ไปตัว ตัดกูนี่คันกูแค้นมากูสิเป็นจังไดนี่คันตกลงมานี่เฮ้อ
แค้นก็กินน้ำใส่
มันจะเป็น ไรวะวะเนี่ยเฮ้อ